ตอนนี้เข้ามาถึงผู้ผู้หมากพริกใช่ไหมน้องเปิ้ล
ภูหมากยางภูหมากยาง
ผู้หมากยาง มาถึงภูหมากยางเลยพี่น้องทิวทัศน์แบบสวยแบบงามเลย ภูหมากยางนี่อยู่ อ่า
ตำบลสีแก้ว
ตำบลสีแก้ว อำเภอเลิงนกท่าเนาะ
ค่ะอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
อำเภอเลิงนกท่าจังหวัดยโสธรพี่น้อง พามาเที่ยวมือนี่ต้นต้นมา จุดเช็คอินภูหมากยางเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบร่มรื่นเลยพี่น้อง มีพื้นผิวคล้ายๆดวงจันทร์ คือผิวดวงจันทร์ใครเคยใครผู้ใดเคยเห็นผิวดวงจันทร์ แต่ค่อยๆย่างด้วยพี่น้องค่อยๆย่างเพราะว่าพื้นผิวเหมือนดวงจันทร์ โอ้พวกเด็กๆขึ้นมาเช็คอินกัน ขึ้นมาเที่ยวกันช่วงแรกประมาณสี่ห้าโมงแลงพี่น้อง ประมาณสี่ห้าโมงแลงเพราะตรงนี้จะจะมีถังขยะไว้ไปรองรับ นักท่องเที่ยวเวลาขึ้นมากินนั่นกินนี่ก็อ่า <coughs> ทิ้งขวดน้ำขวดหยังใส่ในถังขยะได้ สวยมากพี่น้อง อยู่อำเภอเลิงนกท่าจังหวัดยโสธรนี่เองพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ งามบ่พี่น้องหินที่เกิดจากธรรมชาติ จะเกิดจากการกัดกร่อนของ ของน้ำของลมของหยางแน่พี่น้อง เป็นตามธรรมชาติเพิ่งเห็นเนี่ยดีเจนัทก็เพิ่งเห็นคือกันพี่น้อง ว่าอ่า จังหวัดยโสธรเฮามีหม่องสถานที่ดีๆแบบนี้ นี่คือจุดเช็คอิน ภูหมากยาง น้องเปิ้ล เฮ้ยน้องเปิ้ลน้องหยังก่อนฮะ น้องบุ๋มเออน้องคือลืมซื้อน้องบุ๋ม นี่ไงไก่น้ำเที่ยวพี่น้องน้องบุ๋มคนสวยอ่ะสวัสดีทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทักทายตรงนี้เป็นสถานที่ อ่ะนี่คืออายนะประธานนี่ เออภูหมากยางพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้งวิวไปทางใต้
ผู้ข้างล่างตัวข้างล่าง
อ่าเด็กๆก็ขึ้นมากัน
พูดโขดโขดหินอยู่ฝั่งพุ่น จะเป็นธงเห็นไหมคะธงอยู่ข้างล่างธงธงเหลืองธงน้ำเงิน
อ๋อ ทั้งใต้ก็สิเป็นสวนยางสวนมันสวนอ้อยพี่น้องแต่ขึ้นมาทั้งภูนี่สวยงามมากเลย พี่น้องสิเห็น
เพิ่นจะจุดเช็คอินอินเพิ่นจะนั่นไว้
แต่ละจุดหมองที่มีธงน่ะแม่นบ่
ธงไว้ แม่จ้ะ
ธงเหลืองๆ โอ้สิย่างฮอดอยู่บ่ฮือบริเวณนี่ เนื้อที่หลายอยู่เด้อพี่น้อง เออน่าสิตั้งชื่อว่าผู้ผู้ดวงจันทร์นะ เบิ่งพื้นผิว
พื้นผิวมันเหมือนดวงจันทร์เนาะ
เออ
สวยมากเลยแปลกมากเลยค่ะ น่าเที่ยวมากเลยนะ
พื้นผิวเหมือนดวงจันทร์เลย
ตอนนี้บรรยากาศช่วง
จุดเช็คอินหนึ่งสองสาม
ช่วงเย็นๆเนี้ยจะมีหมอกนิดหน่อยนะคะ ที่เที่ยวไม่ไกลเลยค่ะอำเภอเลิงนกทาเรานี่เองนะจ๊ะ ภูหมากยาง พื้นผิวก็สิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องคล้ายๆผิวดวงจันทร์
ย่างเบิ่งได้แต่ละหมอลำฮักแพง
ถ้าสมัยก่อนคงจะเป็นทะเล ใช่ไหมคะ
เออ
แถวอีสานบ้านเราเขาบอกว่าสมัยก่อนเป็นทะเลนี่นะคะ พื้นผิวมันจะคล้ายๆดวงจันทร์สวยมากๆเลยต้องมาเที่ยวนะคะ ต้องมาเที่ยวให้ได้เลย
หมอลำฮักแพงเชิญเที่ยวภูหมากยาง ตำบลสีแก้ว อำเภอเลิง จังหวัดยโสธร
สวย ตอนนี้บรรยากาศสักประมาณห้าโมงกว่าๆได้ค่ะ
เอาเฮ็ดหยังอยู่พุ่นล่ะพุ่นนั่นคือบ่ลงมา อ๋อเหรอ
อ๋อไปเข้าห้องน้ำสาธารณะมานะคะ
เสียเงินอยู่บ่ ได้เสียเงินค่าเขาบ่
ตรงนี้จะมี ตามที่น้องสาวบอกน้องบุ๋มบอกตรงนี้ที่ภูหมากยางจะมีจุดเช็คอินห้าที่นะคะ
ภาพก็จะมีการเคลื่อนไหวแน่นิดนึงครับพี่น้อง
เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาเที่ยวคะอย่าลืมห้าที่ จุดที่เช็คอินเนี่ยจะสวยมากค่ะ นี่คือคือคือที่แรกเลยที่มันจะมีตัวที่เช็คอินนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ข้างล่าง จะสวยสุดๆ แล้วก็ตรงธงตรงโน้นด้วยนะคะ ที่มองเห็นไกลๆนู้น ไปไหวไหมคะมือกล้องไปไหวไหม
เดี๋ยวขยายก่อน
ที่เช็คอินตรงนู้น
ไปไหวไหม
มีการเอื้อมพร้อม
สวยมาก
มองเรื่องๆแล้วพี่น้องจุดเช็คอีกอีกจุดหนึ่ง
มาเลยนะคะเราพี่การอยู่พี่การเร็วๆเดินไหวไหมคะ
โอ้ยเดินไม่ไหวแล้ว หมดไปสี่ขวดค่ะ
เอาค่อยๆมาระวังขาว้ายนั่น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 
ไปไม่ไหว
ว่าอยู่ว่าระวัง
ระวังนะคะ
ส่งสีขี้แล้วนี่ก็ได้
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องเลาะเกิบขาดของเรานะคะ ที่เที่ยวที่ไหนไม่เคยไป เราจะพาไป ที่ไหนไม่เคยกิน เราจะพากินนะคะ เราจะเป็นด่านแรกที่จะพากินนะคะ อะไรที่แปลกๆ
กินอะไรกินหญ้าแห้งเหรอ
<laughs> ยายค่ะ อะไรไม่เคยกินเราจะพากินแน่นอนค่ะ
บ้าง
อร่อยไม่อร่อยแล้วเราจะบอกนะคะ โอ้แบบสวย